สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับ จากที่ผมได้หมักฟางนะครับหมักฟางด้วยยีสต์นะครับ ฟางหมักยีสต์ด้วยสูตรของดร.น้อยนะครับใน2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ครบนะครับครบกำหนดที่จะเปิดใช้นะครับก็เลย นะครับวันนี้ได้ มา มีโอกาสมาเปิดนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับว่า หลังจากที่เราหมักไปแล้วลักษณะของฟางจะเป็นอย่างไรนะครับสี เป็นอย่างไรแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือว่า วัวของเราเนี่ยกินดีไหมนะครับอันนี้คือประเด็นเลยนะครับ มาเปิดกันเลย นี่นะครับ ผมเปิดให้ลองกินแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ ลักษณะของฟางก็จะเป็นสีจะออกสีน้ำตาล เข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีลักษณะชื้น ถ้าเราจับสัมผัสอย่างนี้ก็จะรู้สึกอ่อนนุ่มนะครับอ่อนนุ่มแล้วก็ กลิ่นนะครับ ก็คือจะมีกลิ่นแอมโมเนียนะครับ ถ้าเปิดใหม่ๆก็จะแสบจมูกเหมือนกันนะแสบจมูก หน่อยๆนะครับแต่ว่าถามข้อมูลทางท่านดร.น้อยแล้วท่านบอกว่า ต้องได้กลิ่นแอมโมเนียนะครับเพื่อ ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราอื่นๆนะครับ แล้วก็ลอง เอามาดมดูนะครับ กลิ่นนะครับแล้วก็ออกเป็น กลิ่นหมักนะครับหวานออกเป็นอมเปรี้ยวหน่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ฟางหมักยีสต์นะครับส่วนน้ำยีสต์ที่เรา ผมล้วงดูแล้วนะครับ ปรากฏว่าน้ำยีสต์ที่เราเทไปนะครับ คือในหนึ่งถุงเนี่ย ผมจะเทน้ำหมักนะครับ1 ต่อ 1คือ น้ำหนักฟางเนี่ยก็ประมาณ 8-10 กิโลผมก็เฉลี่ยไปเลยว่าเป็น9 กิโลคือ9 ลิตรนะครับต่อถุงเนี่ยนะครับ มาให้วัวลองเอามาให้วัวกินนะครับ นะครับ ท่านที่ให้แรกๆนะครับวัวอาจจะไม่คุ้นกลิ่นนะครับแต่ สักพักหนึ่งวัวของเราก็จะกินนะครับของผมนี่ ก็คือกินโอเคนะผม เท่าที่ผม ให้กินนะครับ2 วันนะครับก็โอเคเลยล่ะ นะครับ วันหนึ่งก็ ท่านด็อกเตอร์บอกว่า ให้กินได้ประมาณ 4% ของน้ำหนักตัวนะครับ หมายถึงว่าวัวหนัก100 กิโลนะครับก็สามารถให้กินได้เต็มที่4 กิโลนะครับ เท่าที่ผมให้กินนะ ถ้าให้กินจริงอ่ะหมดเลยครับวันละก้อน นะครับ น้ำหนักเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ10 ลิตร10 กิโลนะครับ กินสบาย กินดีกว่าฟาง แห้งนะครับเพราะว่า มีลักษณะเป็น ของหมักนะครับวัวจะชอบอยู่แล้วนะครับออกเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ตามข้อมูลก็คือโปรตีนนะครับจะมีโปรตีนเพิ่ม ได้ 7-8% นะครับ ผมก็ ส่วนตัวนะผมก็จะใช้ ตัว กากน้ำตาลนะครับ ผสมน้ำราดลงไป เพื่อเพิ่ม ความน่ากินนะครับแล้วก็ใช้ ฟาง จะใช้ลำอ่อนนะครับ กินดีมากนะครับ นะลำอ่อนมา โรยๆสักหน่อยให้หอมๆนะครับ นี่นะครับใช้ลำอ่อน โรยไปที่ นะครับ ฟางที่ราดกากน้ำตาล ผสมน้ำนะครับ เพื่อให้มันติดดีนะครับเวลาเราราดเวลาเรา โรยหน้าเห็นไหมครับ กินแทบไม่เงยหน้าเลยนะครับ นะก็ ผมว่า สามารถใช้ทดแทนหญ้าสดได้ดีเลยทีเดียวนะครับนะ ท่านบอกว่าสามารถให้กินทดแทนหญ้าสดได้เลยในช่วงฤดูแล้งนะครับการเลี้ยงวัว นะก็ จะประสบปัญหานะครับในเรื่องของ หญ้าสดนะครับไม่เพียงพอนะครับถ้า เราอยากให้กินหญ้าสดก็ต้องลงทุนทำในเรื่องของระบบน้ำ นะครับ แล้วก็ปลูกหญ้า เพื่อให้เหมาะสมกับจำนวนวัวนะครับที่ไม่มากเกินไปนะครับเราก็ ตัดมาเสิร์ฟนะครับเพื่อไม่ให้วัวไปเหยียบย่ำที่แปลงหญ้านะครับ โดยเฉพาะทุกวันนี้ก็จะเป็นพวกหญ้านาหญ้า ขนหญ้า แพงโกล่านะครับที่กำลังนิยมกันนะครับ โอเคนะครับผมว่าสำหรับท่านที่มีฟางแห้งนะครับก็ลองทำดูนะครับ เป็นฟางหมักยีสต์นะครับสามารถเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการและก็ในเรื่องความน่ากินนะครับ นะ วัวก็สามารถ กินฟางได้มากขึ้นมีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นนะครับ ดีเลยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารหยาบนะครับที่ เราสามารถเพิ่มคุณค่าได้ โดยการนำไปหมักยีสต์นะครับ ขั้นตอนนะครับผมได้ นำเสนอในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลากลิงก์มาเอาไว้ที่ใต้ รายละเอียดนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นคะแนนร่างกายของแม่วัวนะครับตอนนี้คลอดลูกได้ หนึ่งเดือนนะครับประมาณ1 เดือนนะครับนี่ลูก ซูเปอร์เอ็กนะครับเป็นลูก ซูเปอร์เอ็กเพศผู้นะครับ แม่นี้ก็เป็นแม่มะลินะครับ ก็สูงประมาณสัก150นะครับประมาณสัก148ถึง150นะครับนี่นะครับ ลูก1 เดือนครับเป็นเพศผู้ ดูลักษณะก็โอเคนะครับเนื้อหนังเริ่มมาแล้วนะครับ รอทีเดียว <laughs> กำลัง วัยกำลังดื้อ <laughs> นี่น่ารัก แม่เขาก็ ไม่ยุบเท่าไหร่นะครับไม่ยุบเท่าไหร่ ทั้งที่ก็ไม่ได้กินหญ้าสดเลยนะครับช่วงนี้ นะครับเนื่องจากว่า ไม่มีนะครับหญ้าสดก็เกี่ยวให้ บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับกินอิ่มอะไรนะครับผมก็จะใช้ ฟางหมักยีสต์เนี่ยแหละครับทดแทนนะครับแล้วก็ราดด้วย กากน้ำตาลผสมน้ำสักหน่อยนะครับเพื่อให้มันเปียกแล้วก็ ใช้ลำอ่อนนะครับโรยหน้านะครับก็ กินดีนะครับกินดีนะครับดีกว่ากินฟางเฉยๆนะครับ <laughs> กินฟางแบบกินฟางแห้งนะครับกินดีกว่า นะครับแล้วก็คิดว่า มีความน่ากินมากกว่านะครับกลิ่นหอมอ่อนนุ่มกว่านะครับ อันนี้ก็ เป็น เทคนิคดีๆที่มานำเสนอนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับเป็นวัวควายแพะแกะนะครับสามารถ ใช้ฟางหมักยีสต์เลี้ยงแทนหญ้าสดได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ